สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง Kumtoto Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำข้าวจี่สูตรทำขายมาฝากทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะ หากท่านไหนยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ สำหรับข้าวเหนียวที่เราเลือกมาใช้วันนี้ก็ใช้ข้าวเขี้ยวงูนะคะ เพราะว่ามีเม็ดเรียวสวยแล้วก็เวลานำไปจี่ก็จะเรียงตัวกันสวยด้วยค่ะ พอได้ข้าวมาแล้วเราก็นำไปแช่น้ำประมาณสามชั่วโมง แล้วนำข้าวที่เราแช่มาล้างจนเขาใสให้เขาน้ำใสเลยนะคะ ล้างหลายๆครั้งค่ะ กันข้าวไม่ให้บูดนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำข้าวไปนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่รอข้าวสุกเราก็จะมาเตรียมน้ำกะทิแล้วก็ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ คนให้เกลือละลาย พอข้าวสุกแล้วเราก็จะมาเกลี่ยเพื่อระบายความร้อนค่ะ หรือว่าภาษาอีสานเขาก็จะเรียกว่าสายข้าวนะคะ เพื่อไล่ไอน้ำนะคะ ข้าวจะได้ไม่ชื้นเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเหนียวลงใส่หม้อหรือว่าใส่ภาชนะต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปประมาณสัก สี่ถึงห้า ทัพพีค่ะ แล้วก็คลุกน้ำกะทิให้เข้ากับข้าวจนเม็ดข้าวเรียงตัวกันสวยนะคะ ไม่ให้เป็นก้อนค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมไข่ไก่ค่ะ เพื่อจะปรุงรสนะคะ วันนี้ใช้ไข่ไก่ห้าฟองค่ะ ตีไข่เสร็จแล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ซอสฝาเขียว เกลือป่น เนยละลาย ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลเพื่อตัดรสเค็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมทำแผ่นข้าวจี่กันค่ะ วันนี้จะใช้ฝาพลาสติกนะคะ ที่ใช้ฝาพลาสติกเวลาเราแกะข้าวจี่ออกจากพิมพ์เขาก็จะแกะง่ายกว่าวิธีอื่นนะคะ เราก็จะบีบไม่ต้องบีบให้แน่นมากนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ เวลากดข้าวเหนียวลงที่พิมพ์ไม่ต้องกดแน่นหรือว่ากดหลวมเกินไปนะคะ ถ้าแน่นเกินไปเวลาไปทานก็จะไม่อร่อยค่ะ หรือถ้าหากเราทำหลวมเกินไปเวลาไปชุบไข่ข้าวเขาก็จะเปื่อยยุ่ยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับถ่านที่ย่างนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงหรือว่าไฟอ่อนเกินไปค่ะ ไฟกลางๆ แล้วนำตะแกรงขึ้นไปย่างไฟก่อนเพื่อให้ตะแกรงร้อนข้าวจะได้ไม่ติดตะแกรงนะคะ เสร็จแล้วก็นำข้าวขึ้นไปจี่เลยค่ะ ดูว่าข้าวเกรียมหรือยังนะคะ แบบนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็มาพลิกข้างค่ะ หรือว่ากลับด้านนะคะ อันนี้ก็เกรียมทั้งสองด้านแล้ว แล้วก็จะมาชุบไข่กันค่ะ จุ่มลงไปแบบนี้เลยนะคะ น้ำปรุงในไข่เขาก็จะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อข้าวก็จะทำให้ข้าวจี่อร่อยด้วยค่ะ ชุบไข่ครั้งแรกหน้าตาก็จะออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ชุบครั้งเดียวก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่พอใจเราก็จะชุบสองครั้งก็จะน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมาลองชุบสองครั้งดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาออกมาเป็นยังไงค่ะ สำหรับชุบไข่สองครั้งหน้าตาเขาออกมาน่ารับทานมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้าวจี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใครหลายๆคนกำลังมองหาอาชีพอยู่ก็อยากจะแนะนำให้ไปลองทำขายดูนะคะ กำไรเยอะทีเดียวค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง Kumtoto Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ